นี่ได้ เขาไปทั่วไปแล้ว สบายดีทุกคน มื้อนี้พาทุกคนไปหาเห็ดตาบอีก เมื่อวานนี้แม่น้อยไปก็ได้บ่หลายปานใด มื้อนี้ก็ไปหาเลาะเบิ่งอีกทุกคน จักสิหมานหรือบ่ มาผู้เดียวมื้อนี้ บ่าวดิงกับสาวโตล่าบ่ได้มานำ เสียงนกเต็มปูน โสมันออกงวดนั้นนะ เฮาได้อยู่หั่น อีงวดนี้มันออกบ่อีกแล้ว ของบ่อนเก่า เบิ่งนี่ก่อน แต่เก่านะ บ่อนนี้ก็ออกเห็ดตาบนะ เห็ดตาบน้อยเลยแถวนี้นะ บ่ออก หามั่วหาซั่วบ่จักบ่มันออก หาฟาง หาของพี่เด้นี่นะ คือห้างบ้างบ่ ห้างเพิ่นมันเอาขี้เหยื่อเฮ็ดเนาะ อยู่นี่นะบ่ออกเลย จบหมดปี เห็ดอยู่บ่อนนี้นะ ไปทั่วดงทั่วป่าทุกคน เราออกมาเบิ่งนี่ ผาผัดเนื้ออยู่ มาแล้วทุกคน นี่ นี่ จูบทั้งหมดนะ คักอะลี หะนะ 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 ผู้ ไปฮอดผู้ พอเด้ทุกคน หลายตัวแล้วนะผู้ หะนะ สดลั่นอยู่ทางพุ้นกับทุกคนนะ พอเด้ มาแล้วทุกคน เลาะตั้งดง ตั้งดึกตั้งไกล มาอยู่นี่บัดนี้ กำลังจุ่มทั้งหมดงามมาดิหะนะ จุ่มมาทั้งหมดทุกคน สะออนเด้ เดี๋ยวจะพาทุกคนเลาะไปก่อน แล้วจึงเอา ฮะ มันกำลังพ้นนะ เบิ่งซอยได้ทุกคนงามมาเลยนะ เห็ดตาบน้อยอันนี้นะ มันกำลังไงขี้ดินหุ่นอันนี้เจ้า ฮะฮะ จุ่มทั้งหมดนะพี่น้อง คักคัก มาหมานอยู่นี่ รอดงรอป่าผัดประมาณทุกคน รอออกมาโซนหวายนี่ประมาณอยู่โซนหวายนี่ จุ่มแล้วก็งามงามงามคัก มันกำลังเตะมาทุกคนนะ สะอ่อนคักพี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก มาเด้อทุกคน เอาเห็ดโปะเห็ดตาบนำกัน จะแม่นงามคัก เอาแบบบ่ฟ้าวบ่ฟัง เพราะว่าบ่มียุงไปเลย มันบ่ได้อยู่ บ่คืออยู่ป่า อยู่ป่ายุงแท้ยุงมาเลย หายาวเลยเนาะ สวยมาก น้ำหวาย มากระบกก็ยังทันหล่น มากระบก หอม แดดออกแล้ว สูงก็อยู่ก็ยาว เอาเห็ดอยู่ทุกคน สาวตุลาก็มาละ ตุลาน้อยไป สาวตุลาบ่ทันไป ก็เลยไปคนละทาง ป๊อ สาวตุลาก็หมาน ยังบ่ได้กินบ่มื้อนี้น่ะ
กบ
ไปกับเพ้อ
ไปกับเบาลิง
ไปกับเบาลิง สาวตุลานะทุกคนเอ้ย สาวตุลาก็หมานหั้นนะ ได้ปลากระหลายนึงเบิ่งดู เออ หมานจับเจอเนาะ นะ เฮ็ดตับจิ๋วคือเก่า นี่ หลายเติบเนาะ
เบาลิงได้เห็ดตับนำเข้าพร้อม
โอ้ เบาลิงได้หลายบ่ เบาลิงนะ
หลายเติบ
เออ
หลายกำดี
ไปมาเฮยเมะเลาะก่อน จะหอดหะโปะ เตะหมด บ่อนนี้หลายกะหมู่นะ สะออนเด้ทุกคน สะออน สะออน งาม งาม ได้หลายเติบละ หักไปตรงนี้ บนก็งามดี นะ อยู่บนนี้ก็เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่ เก้ย น้ำลายปาก อาย มันอยู่ในกอหวาย น้ำลายปากมือ โอ้โห เต็มตาแล้ว งามทุกคน บ่เป็นตาจะกิน จุ่มทางเบิด ขาวคัก เห็ดเฮากะเอามาได้ทุกคนเอ้ย <laughs> จุดเป็นไว้แค่นี้ ได้หลายเติบ เคิ่งกะต่า มือบัดนี้ งามๆ เลย จุ่มทางเบิด กำลังว่าสิมือทุกคน คือได้คือดี เพิ่นมาเจาะเบิ่งอยู่นี่ก่อนว่ะ จะว่า โอ้ มาสเมนอหลีทุกคน อุ้ย มาอีกแล้วทุกคนหั้นนะ นะ นะ โอ้โห อยู่นี่นะ เห็ดนะ นะ อยู่นี่ก็หลายเติบได้นะ จุ่มทั้งหมดนะ มันกำลังโอ้ทุกคน นี่ นี่ ว้าว เบาดีก็มาแล้ว เห็นมื้อเช้านี้เพิ่นย่างมาแถวนี้ เพิ่นบ่เห็นเนาะ จำท่านได้พ้นตอนเบาดีมานะ มาอีกแล้ว หมู่ที่สองทุกคน นะ โอ้ย ที่เป็นไร ไม่ใช่นี่ ลูกก็เจ๊ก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  ยุง ยามมื้อนี้เห็นอีแล้ว บ่ได้หลายไปเลยจะมีอยู่สองสามดอก นะทางนั้นกระบาดเลย ดอกยืดยัง ตอนนี้มาละแม่เฒ่าละน้อยกับสาตุลากำลังเลาะ โอ้เฮ้ยสาตุลาก็ได้หลายเติบได้หมานเนาะตุลาเนาะ ตุลากับเบลลิงกับหมานน่ะ นี่เลาะแล้วล่ะ แม่เฒ่าเลาะอีกคือเก่าเห็ดโอ้หอบเลยกะได้หอยเรือหน่วยหนึ่ง จะเลาะก่อนบัดนี้ ยังมีเลาะกับสาตุลาอยู่แล้วล่ะ ตางามจับจือ
โอ้มาแล้วลิงเอ๋ยเนี่ย
สวยชำนี้ได้ เข้าไปทูมาแล้วว้าวว้าว
งามเลยเนาะ
งามมาเลยจุ่มทั้งหมดสะอ่อนจังวะ
ไปทำกั้งนี่บ่ใช่เนาะ ไหวจะมา
จะไปทางเลิกก็ไปบ่ลิงก็เต็มสิไปหาเฮ็ดอีกละ หาเราเอ็ดโคเฮ็ดนี่บ่ได้ไปต่ออีกดอกบัดนี้เนี่ยล้างเลาะแล้วนี่ก็ล้างนึ่งเข้าตู้เย็นไว้ทุกคนเลย นึ่งไว้กินมื้อบ่มีแนวกินแล้วก็เอามาแกงกิน แซ่บอยู่
แซ่บบ่ เสื้อผ้าน้อยฮะ
บานไว้อีหลีนะ ตอนเราเอานะยังห่มผู้อยู่บ้านละ
ได้ไม่ได้
อืมว่านี่
ไปหาจับอีนั่นแหละ ไปหาคำกั้งนี่แหละ ตอนแรกก็จะชวนพวกนี้ไป มันสายอันนี้ก็ไปย่านเยอะเข้าเยอะนำ
เอาก็กินก็ยังไปเฮ้ย
ตอนแรกก็หานี่แหละหาคำกั้งนี่ คือหาให้
เออไปนั่นมันคือมันขี้นี่แหละ
กำลังเลาะเฮ็ดซ้อมเฮ็ดอยู่ผาเบาลิงเอิ้นไปเอาเฮ็ดอีล่าทุกคน เพิ่นว่าเพิ่นเห็นเฮ็ดเอิ้นละน้อยไปเอานำป้าไปเบิ่งบ่ลิงเห็นหลายบ่ นี่มื้อเช้านี้หมู่หาเลยได้ลิงอยู่นี่นะบ่เห็น เออ
เอาเยอะหมดละ
ตัวเห็ดตาบเยอะก็โอ้แล้วฮะนี่นะโอ้เห็ดตาบน้อยอีบันนี้นะเนาะลิงเนาะ
บ่เขาเอาให้จัดเยอะที่ตรงนี้
ดี
น่าอยู่บ่อนนี้ก็เอาโดนหั่นเขาเอามื้อนั้นนะ บ่ลิงมานี่แล้วทุกคน ปองามดีลิง น่าอ้อนก็ไว้อันนี้กะ ตุลาก็มานำ
อืม
เอาดิ โอ้ยมากก็เบาดี
เอาไม่ทันเลยเนี่ย
เออมันทันได้เยอะ หมู่หมาแล้วฮะนี่นะบ่เห็นมันยังน้อยแม่นเลยมันยังจูม
มันเยอะไว้ฉันเฝ้าเอาเฝ้าแม่เยอะ
แล้วเออยังคนก็ไม่
เออ
ลามไป
เออ
ล้มหน้าล้มตายันยุ่ง
ดีนะเฝ้าเอาไหม
ฮะ
เฝ้าเขามันเยอะ
บ่ได้เฝ้าเพื่อเห็ดนะก็ทันได้ล้างนึงอยู่มันสิเท่าอะไรเห็ดเอามือก่อนนะกะ ที่บ่ดีไม่ไหวอยู่นะ เออ
ลืมเอามือหามานะ
เอาหมูเอาแม่ตุลา เอาดึงเอาบ่นี้
ไปเอามีดคาตราอยู่กล่องเที่ยวเถอะ
ไปดิ
เออ นะให้เอาก็ไหว เออนะ
โอ้ my god
คักอะไรทุกคน ปอ
โอ้ my god เอบดี้เอบดี้
โอ้ไม่กู
งามดีงามซ้ำเห็ดหมู่เอามื้อเช้านี่แหละหมู่เอามื้อเช้านี่ก็งามซ้ำนี้แหละ
กำลังงาม
กำลังสวยเหลือ
ตูมแบบจั๊ว
โอ้ยน้ำ
เกิน
จั๊วเลย
ไหวกันหลายใช่ได้ เตะเลยหน่อย
ทางน้ำไหวทางยุ่ง
หนึ่ง เมื่อวานนี้ก็ยีบเขายีบน้ำหวาน เอาที่บอก
มันยุงกับเผาอยู่ มันเป็นไรตัวเลย น้ำวายปักเสียได้ อ้าวจับเอาอันนี้
ขั้นเลยมือลิ้นปอก จิบจิบขั้น
มาที่มั้ง
บักบงจักบงดาบจักบงขนจักบดลิ้น กูจักเลย
วางมีดที่กันเลย
น้ำจังมัน
อันนี้หมายกับมันทั้ง
ยีเอ็นแห้งแล้วก็รีเออฮักมาเร็ว มันบ่ได้ขึ้น มือได้บ่หามอีดู
มืออะไรก็ไหว เห็นไหมจ๊ะ
เอาละ
บ่มี
เฮ็ดกะ นี่ของบ่ดีหลายเติบเนาะ นี่ ไปหาต่ออีกบัดนี้
อ่ะตัวอย่างอ่ะห้าถุงยางเอามือ
แต่เฮาบ่ได้ไปนะบ่ลิงนะทุกคนจะมื้อล้างเฮ็ดเฮาตู้ไว้ มื้อนึงเฮ็ดมันสีเทาหมดละ บ่ไปนำบ่
ขึ้นไปนั่นไปก็นี่
น้อยก็ออกมาละ แม่น้อยก็หมานได้ทุกคน
แม่เขาบอกแม่
งามดีเนาะ
หาเฮ็ดนั่น
เครื่องกระตาน้อยนึง
แม่นะก็บักแค่ แม่ก็พามันไป
รีบตามข้างไห้เลย
แม่เขาบอกไปหาเฮ็ดใช่แม่เขาบอก
ยืนเบิ่งแม่น้อยโลดติเห็นแวบแวบแวบกินนี่เหลียวลงมานี่ไปเห็นอีทุกคนเอ้ย โอ้จับจื้อเนาะ นะงามเด้
ไปตามน้อย
นะมันกำลังริบหรี่ริบหรี่ น้อยดี
ไปแตบเขาโดเหรอ ไม่ได้
มันน้อย โหดละ
คือมันจะขายกันหน้าก็คือจะมันสูงๆนะคือหนังคืออ่อนนะ
หาแทบกำลังว่าบ่ได้ออก นี่ก็คือพ่อ ก็ไปหาดีเซลเซ่แต่พอมันมีเลยกุ๊กกุ๊ก ดีเด่นตรงหลังละ เออมันออกให้กินแล้วดีเลย
เบ็ดคือเบ็ด หาหอย
ได้ชั้นนี้หมดนะพอดีครับ มันน้อยโพดบางอันกัน
ล้างก็สำบายไปแล้ว มันจูงก็มัน